สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี
What's up?
ทั้ง ที่เธอไม่ดูก็ท้าย
The rapper ชูมือขึ้นให้ดูหน่อย
เธอได้ดู
Let's go Let's go.
เธอก็เรียนรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
You don't even know, you don't even know, you don't even know.
จากน้ำลายของใครต่อใคร
You don't even know me, let's go.
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูก็ท้ายเธอได้ดู
มันไม่สำคัญเลยว่าใครจะตัดสุดคุณว่าเป็นยังไงอะ
เธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
ผมเป็นอย่างเงี้ยของผมอะ
ฉันเป็นอย่างไรจากน้ำลายของใครต่อใคร
So Hot boy I spit it เอาคุณก็คิดดิก็จะจะมาเกลียดก็ก็เหตุผลสักนิดทีวะแค่ตรงนี้แล้วมันก็พูดยากแปลกยากคนมาบอกว่าเราไม่ได้ไปแค่เรานั้นแตกต่าง What ไม่ต้องมารัก don't love me พี่ก็อย่ามาตัดสินว่าผมเป็นไง don't touch me เอ้ยนินทา talk shit แล้วแย่มากหมดก็อย่ามาพูดอะไรดีกว่าถ้าคุณไม่ได้รู้จัก ผมจะเกลียดก็เกลียดเลยเอาตามสบายเพราะที่ยังอยู่ดีมีกินและยังไม่ได้จะตาย sorry hater you just on my mind Ho มันก็บอกฉันนั้นเป็นคนอย่างนั้นแล้วมันก็บอกฉันนั้นเป็นคนอย่างนี้แต่มันก็ไม่เคยคุยกับฉันสักที Bitch you know I am the freak of my แค่กับผมแต่สร้างทุกอย่างมาด้วยตัวเอง Everything for my freaking hand you don't even know about the thing I'm being through แต่มันไม่ง่ายเลยต้องผิดบอกกับฝันที่ปีนอยู่ ที่ดีดีไม่ดูแต่ที่ผมดูไม่ดีเพราะคุณฟังแต่ตอนแล้วมันที่มันไม่ดี I don't care what you think ว่าผมต้องรู้ดีว่าผมต้องเป็นยังไง Oh everybody ดูทุกๆคนนะบอกว่าผมต้องเป็นอย่างนู้นว่าเป็นอย่างนี้เป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่ดีแล้วมันก็ยังจะไปแบบนี้ไปตามน้ำลายแต่คนนั้นสนแต่คนจะพูดจะนินทาแล้วมันจะพิจารณาแต่ฉันมึงไม่รู้สิ่งที่จริงจริงแต่ฉันจะยิ้มไม่เหมือนข้างในมาพัฒนาและทำไปหมดไปฟีลลิ่งแบบมันจะแล้วแล้วไม่มีทางที่คุณจะรู้มันฟีลลิ่งได้แล้วทุกๆครั้งที่ผมต้นต้นต้นสุดท้ายคือ yeah clap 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 like that like that like that. Here we go, here we go, let's go. ช่วยกันร้องหน่อยดิ let's go.
รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร ฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร
เครื่องดื่ม M-Storm สนับสนุนทุกความดีด
เอ้ย ว่าไงวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ย
สู้ตายแบบควายๆเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมา
สู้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 
ลากกันให้ได้ตาย
ไม่รู้อะไรนักหนา
หัวมีแต่แตงกวา
สู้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 เฮ้ย เกิดเป็นลูกผู้ชายเฮ้ยเราต้องไม่กลัวตายเฮ้ยตอนเด็กไม่กลัวโดนรีทายมีสหายพร้อมเสี่ยงอันตรายเฮ้ยเราสายแทงพร้อมชนเอ้ยเป็นคนที่เลือดร้อนเอ้ยชาวบ้านเขามองคอนแต่เราก็อุ่นใจถ้ามีเพื่อนมาลุมล้อมจะไม่ยอมให้ใครมาพาดพิงอ้างอิงสถาบันเพื่อนไม่ทิ้งกันพร้อมจะฝ่าพร้อมจะฟันแต่ปืนลั่นตำรวจมาตัวใครตัวมันนะเย่เย่ถ้าเราไม่ตีมันมันก็มาตีเรางั้นเราก็ตีมันแล้วค่อยไม่หนีคดีเอาตกลงไหม อัดเลยไหม
อ่ะลงไหม
สู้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 
เฮ้ย
เป็นลูกผู้ชายมามา
เสียแรงเกิดกันมา
สู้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 
โย่
ไม่รู้อะไรนักหนา
เยอะเออเออ สู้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 เอ้ย
สู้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  สู้กันจนฝุ่นตลบรุ่นพี่ต้องคอยประกบเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบตอนเด็กที่แบบนั้นแต่วันหนึ่งเพื่อนกลายเป็นศพตอนจบมีแต่ความเสียใจศักดิ์ศรีที่มีจะขายใครมันไม่คุ้มกันที่เสียกันไปเพราะพ่อแม่ก็ยอมทำเพื่อคุณทุกลมหายใจเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตีกันก่อนจะตายหน้าพาธรรมกันควรหาความรู้เรื่องสู้ขาฟันแล้วใช้ความสำเร็จมาสู้กัน
เออ เออเออ มันกลายเป็นศพ ของหนึ่งวันสันมาสู้กัน ฉันมีเมียเมียเมียเกิดกันมา
สู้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  ไม่รู้อะไรนักหนา
สู้กันบนวิชา
สู้กันที่วิชาเฮ้ยสู้กับวันเวลาเฮ้ยสู้ให้กับชีวิตอย่ามัวแต่เมาเล่นยาเฮ้ยสู้กันบนเวที
สู้กับวันเวลา สู้กับชีวิตจะมัวแต่เมาเล่นยา โย่
สู้กันตามประเพณีเอ้ยสู้แบบว่าสร้างสรรค์เฮ้ยเพื่อชีวิตที่ดีอะเย้
เอ้ย สตรีมแทนเล่นเกมตลอดกาล It's a rapper rapper
เครื่องดื่ม M-Storm สนับสนุนทุกความดีด
เดี๋ยวเออลงแรงยาวๆกันไปนะจ๊ะ ว้าป้า เปิดดีๆนะ เปิดเพลงดีๆละ โจ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครดูอยู่ก็ขออภัยท่านนี้ด้วยที่คำหยาบเต็มไปหมด มีเพียงคอคอนะจ๊ะ เดี๋ยว โอ้ย อ่าฮะ ลงแรง Free Fire ยาวๆจากนายท่าน ไม่มีโฆษณาคนล็อกขั้นล็อกคนป้าอะไรเหรอ โอ้แหลกเลยแหลกเลย ผมเล่นแบบนี้อ่ะ แบบนี้ไม่ค่อยแหลก หนึ่งคนปะ ลืมเอาตาล่าสังหารมา เอ้า แม่เย็ด ร้อยนึง เอาแหลกด้วย แหลกอีกแม่เย็ด โอ๊ย โอ๊ยแหลกว่ะ อะไรวะ มันจะแหลกกันเป็นถึงไหนเนี่ย มาดูดิมันจะแหลกไหม เอากูโหลดอะไรมาแล้วไวรัสแดกปะเนี่ย แล้วกูก็ตกอ่ะ ก็อย่างชอบว่ะ อยู่ในเกมมันแหลกกูอย่างชอบว่ะ นี่ แรง Free Fire ยาวๆจากในชาติ Free Fire กันหลัวกันหลัวเว้ย เน็ตไม่ดีเปล่าวะ กูก็เล่นเน็ตอยู่คนเดียวแล้วมันจะไม่ดีได้ไงวะเนี่ย ไอ้ที่โอเวอร์เหรอวะไม่ใช่ก็ก็เห็นตัวโออยู่นั่นน่ะ เนี่ยบางทีแม่งเวลากดเนี้ยมันไม่ไปไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยบางทีมันไม่ไป นี่นี่เนี่ยผมนี่ตรงนี้ไป อี น่าสวยเหมือนกันนะเราเนี่ย กอสวา ลงไหนดีนะ ลงหอไปเลย ถ้ามึงแหลกอีกกูไม่เล่นแล้วนะ Free Fire อะ ไฟถ้ามึงแหลกอีกกูไม่เล่นแล้วนะกูกลับไปเล่น Roblox แล้วนะอ้าว ขี้เกียจคลิปก็เลยมา stream จบไหม เออ